มาที่เรื่องของบิ๊กโจ๊กกันบ้างนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงที่บิ๊กโจ๊กมรสุมเข้าหนักๆเนี่ยก็จะมีการไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กหลายต่อหลายคนแต่หนึ่งในนั้นที่เรียกว่าเป็นขาประจำครับพันตำรวจเอกกฤษณะพงศ์กันชัยกิจรองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ถ้าเกิดยังจำกันได้ ถึงแม้กระทั่งเจ้าตัวเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าตระเวนร้องเรียนในหลายประเด็นแม้กระทั่งคดีส่วยคาราโอเกะ ที่เกิดตั้งแต่ปีห้าสามอ่ะ
อืม
ก็ไปขอให้รื้อฟื้นคดีนะครับปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กเขาก็มีการฟ้องร้องอัยการสูงสุดสั่งฟ้องปรากฏเจ้าตัวไม่พบอัยการตามนัดครับ เลยโดนหมายจับเลยฮะ
อืม
คือมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะท่านเป็นพันตำรวจเอกนะครับ ไปดูรายละเอียดกันหน่อยครับศาลแขวงปทุมวันออกหมายจับพันตำรวจเอกกฤษณะพงศ์กันชัยกิจรองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหลังจากไม่มาพบพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายศาลแขวงหกปทุมวันตามกำหนดนัดเพื่อนำตัวฟ้องต่อศาลคดีนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานแจ้งความเอาไว้สน.ปทุมวันหลังจากพันตำรวจเอกกฤษณะพงศ์และพวกนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาทก่อนหน้านี้อัยการสูงสุดมีคำสั่งอนุญาตให้ฟ้องในคดีพันตำรวจเอกกฤษณะพงศ์และพวกอีกสามคนแจ้งความอันเป็นเท็จแก่เจ้าหน้าที่แก่เจ้าพนักงานและมีหนังสือแจ้งให้ทั้งหมดเข้าพบพนักงานอัยการคดีพิเศษฝ่ายศาลแขวงหกเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลครั้งแรกแปดมกราคมหกแปดแล้วก็ครั้งที่สองคือเมื่อวานนี้สามสิบมกราคมหกแปดแต่เมื่อถึงกำหนดปรากฏว่าพันตำรวจเอกกฤษณะพงศ์ผู้ต้องหาที่หนึ่งไม่มาพบพนักงานอัยการครับ สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายศาลแขวงหกปทุมวัน พอไม่มาพบก็เลยนะไม่สามารถส่งตัวผู้ต้องหาได้พนักงานสอบสวนจึงยื่นคำร้องขอออกหมายจับพันตำรวจเอกกฤษณะพงศ์ ให้จัดส่งหมายจับตำหนิรูปพรรณไปยังพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงหกปทุมวันเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าในภายหลังครับพันตำรวจเอกกฤษณะพงศ์มาแสดงตัวต่อศาลแล้วนะครับและอัยการก็ส่งฟ้องมีการยื่นขอประกันตัวศาลอนุญาตวงเงิน สามหมื่น บาท ก็เรียกได้ว่าโดนออกหมายจับแต่ก็มารายงานตัวทันนะครับ
อืม
สำหรับพันตำรวจเอกกฤษณะพงศ์กันชัยกิจครับถือเป็นคู่กรณีสงครามตัวแทนที่มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นผู้ถูกกล่าวหาโดยเข้ายื่นเอกสารร้องเรียนหลากหลายข้อหาหลากหลายสถานที่ต่อบิ๊กโจ๊กและบิ๊กโจ๊กอ้างว่านี่คือการนำข้อมูลอันเป็นเท็จ นะครับแล้วก็มีการแถลงต่อสื่อมวลชนทำให้เกิดความเสียหาย ต่อชื่อเสียงต่อบิ๊กโจ๊ก ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและข้อมูลที่คลาดเคลื่อน จากการที่รวบรวมข้อมูลนะครับก็พบว่าก่อนหน้าพันตำรวจเอกกฤษณะพงศ์เคยยื่นหนังสือคำร้องขอรื้อฟื้นคดีส่วยคาราโอเกะ ตั้งแต่ปีห้าสาม สิบสี่ สิบห้า ปีที่แล้ว ที่บิ๊กโจ๊กเคยถูกกล่าวหากรณีรับสวยในพื้นที่ภาคอีสานอันนี้ไปร้องเมื่อสิบหกธันวาคมหกเจ็ด คิดดูเป็นคดีที่ตั้งแต่บิ๊กโจ๊กพันเอกพันตำรวจเอก
อืม
ตอนนี้พลตำรวจเอกนะครับรวมถึงร้องเรียนต่อคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจดำเนินการทางวินัยกับบิ๊กโจ๊กที่ให้คนอื่นลงลายมือชื่อปลอมในการซ้อมย่อยและซ้อมใหญ่เพื่อรับพระราชทานปริญญาและเข็มวิทยาฐานะวปอรุ่นที่หกสิบห้าอันนี้ร้องเมื่อวันที่สองเมษายนหกเจ็ด และกรณี วันที่หกมิถุนายนหกเจ็ดยื่นเรื่องให้ดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กตามถามความผิดดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองกรณีบิ๊กโจ๊กพูดบนเวทีเมื่อครั้งล่ารายชื่อประชาชนเพื่อกวาดบ้านปปชเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้โหเรียกว่าไม่ปล่อยเลยนะ
นี่ครับ นี่บิ๊กโจ๊กเขาก็เลย
บิ๊กโจ๊กก็เลยฟ้องเลยอืม
ฟ้องกลับเลยหมิ่นประมาท